สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ 17 สิงหาคม 2555 นี่คือรายการดังตฤณวิสัชนา ผมดังตฤณมาตอบคำถามให้คุณเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงทุกคืนวันจันทร์พุธและศุกร์เวลา 3 ทุ่มตรง เพื่อจะทักทายไถ่ถามเข้ามาในรายการนะครับ ให้เข้าไปที่ facebook.com/howfarbooks คืนนี้คำถามแรกของน้องดวงนะครับ ถามว่าถ้าเราเป็นคนยึดติดหมายถึงทำอะไรค่อนข้างจริงจัง เช่นการฝึกโยคะจะฝึกให้ได้เกือบทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้ฝึกจะรู้สึกผิด เลยเชื่อมโยงมาถึงการปฏิบัติในรูปแบบจะทำวันละ1 ชั่วโมงทุกวัน วันไหนไม่ได้ทำจะรู้สึกผิดเช่นกัน จนบางครั้งรู้สึกว่าเป็นหน้าที่แบบนี้จริงจังจนยึดติดไปหรือเปล่าคะ ถ้าใช่สมควรต้องแก้ไขหรือไม่ แก้ไขอย่างไรให้ปล่อยวาง ถ้าถึงเวลาต้องไปแล้วเป็นแบบนี้แย่แน่ๆ การที่เรายึดติดไม่ใช่จะ เป็นนิสัยที่ไม่ดีเสมอไป ถ้าหากว่าการยึดนั้นเป็นการยึดที่มีคุณเป็นประโยชน์ ยึดแล้วทำให้เกิด กุศลจิต ยึดแล้วทำให้เกิดกุศลธรรมนะพูดง่ายๆว่ายึดมั่นถือมั่นในความดีความงามเนี่ยในที่สุดแล้วเราก็จะ อยู่บนเส้นทางของความปล่อยวางนะถ้าหากว่าเราไม่ยึดไม่ถืออะไรเลยมันเหมือนกับจะปล่อยวางไปซะหมดตั้งแต่ต้นมือนะเราก็จะไม่ทำอะไรเลยเช่นกันแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรเลยในที่สุดนะครับ ถ้ามองจากมุมมอง ที่เราต้องเดินทางไปถึง เส้นทาง อยู่บนเส้นทางของมรรคผลนิพพานแล้วก็ต้องไปให้ถึงมรรคผลนิพพานเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสิ่งที่ต้องยึดเป็นสรณะก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ตรงนี้คนจะสับสนกันมากว่าเอ๊ะถ้าหากว่าให้ยึดตัวท่านตัวพระองค์ท่านแล้วก็ พระธรรมกับพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของท่านแล้ว ชะไหนจึงกล่าวว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของการปล่อยวางเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของการไม่ยึดติดทำไมขึ้นต้นมาก็ให้ยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะซะแล้วนะ ตรงนั้นก็เป็นเพราะว่าถ้าไม่ยึดซะตั้งแต่แรกนะเราก็จะไม่มีหลักเกาะเหมือนกับ ถ้าหากว่าจะว่ายน้ำข้ามทะเลไปให้ถึงฝั่งนะแล้วไม่ยึดอะไรเลยบอกว่า ทิศทางไหนก็ไปเถอะนะและ จะ ว่ายน้ำ โดยท่าใดนะไม่ต้องประสานงานระหว่างมือระหว่างเท้าก็ได้หรือนะมีเรือแต่ไม่ขึ้นเรืออย่างนี้ก็เรียกว่า ออก เดินทางแบบคนที่กำลังจะไปจมน้ำตายไม่ใช่ ไปให้ถึงฝั่งนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องยึดก็คือเรือนะถ้าได้เรือเนี่ยดีที่สุดเลยจะข้ามน้ำข้ามทะเลการจะ ว่ายน้ำไปด้วยตัวเองตามลำพังเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของผู้บำเพ็ญบารมีมาแบบอุกฤษอย่างเช่นผู้ปรารถนาพุทธภูมิต้องการเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าต้องการเป็นพระปัจเจกโพธิสัตว์นะ พระปัจเจกพุทธเจ้านะ ถ้าหากว่า เราไม่ได้มีกำลังรู้ตัวไม่ได้มีกำลังถึงขนาดนั้นเราก็ต้องอาศัยเรือนะครับพระพุทธเจ้าท่านเปรียบพุทธศาสนาเหมือนกับเรือเมื่อ ขึ้นฝั่งแล้วก็ทิ้งเรือเสียได้อันนี้ก็เหมือนกันถ้ามองในแง่ของการปฏิบัติถ้าหากว่าเราไม่ยึดในรูปแบบอะไรเลยนะไม่ได้ต้องมาเดินจงกรมไม่ต้องมานั่งสมาธินะแล้วบอกว่าจะปฏิบัติแบบ ไม่ ยึดมั่นถือมั่นในกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นเนี่ยในที่สุดมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราจะพบตัวเอง อยู่กับ การ นั่งนั่งเดินเดินยืนยืนนอนนอนโดยที่สติไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนแล้วหากว่าไม่มีเวลาที่ชัดเจนนะครับ บาง หลายๆคนส่วนใหญ่สำหรับมือใหม่นะก็จะ มีความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยปล่อยสติล่องลอยไปแล้วก็ไม่มีกฎกติกาไม่มีกรอบไม่มีเกณฑ์ใดๆที่จะเอามาเป็นเครื่องวัดว่า ขณะนี้เรากำลังปฏิบัติอยู่ และที่ปฏิบัติอยู่นะมีความก้าวหน้าแตกต่างไปจากเมื่อวานแค่ไหน ถ้าหากว่าเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงใหม่ๆเนี่ยนะช่วงเริ่มเนี่ย มีเวลาที่ชัดเจน มีเวลาที่แน่นอนถือปฏิบัติเป็นธรรมเนียมกับตัวเองทุกวันมันก็เหมือนกับการที่เรา สั่งให้ร่างกายแล้วก็จิตใจมีความพร้อมที่จะออกกำลังที่จะเล่นกีฬานะอย่างมีวินัยแล้ววินัยนั้นก็จะให้ผลในรูปของ ร่างกายและจิตใจที่ เข้าโหมดทำงานเข้าโหมดพร้อมที่จะออกกำลังเข้าโหมดพร้อมที่จะพัฒนาไอ้ศักยภาพหรือว่าเพิ่มพูนกล้ามเนื้อหรือว่าความแข็งแกร่งนะให้กับตัวเอง ยิ่งขึ้นทุกวัน ถ้าหากว่าไม่มีเวลาแน่นอนไม่มีวินัยนะ ไอ้ความ ชัดเจนหรือว่าไอ้พัฒนาการของกล้ามเนื้อนะมันก็เหมือนกับ ไม่มีความชัดเจนนะว่า ไปแค่ไหนแล้วไปถึงไหนแล้วแล้วโดยธรรมชาติของร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ย ถ้าไม่มีเวลา <coughs> ถ้าไม่มีเวลาแน่นอนไม่มีวินัยที่ชัดเจนให้มันนะมันจะไม่เข้าโหมดทำงานบ่อยนักมันจะเข้าโหมดสุ่มไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะสุ่มไปทำอยากที่ อย่างที่อยากจะทำนะอยากจะไปดูหนังอยากจะไปฟังเพลงอยากจะไปเดินเล่นอยากจะไปโน่นอยากจะไปนี่แล้วก็ ลืม ว่าเราต้องการทำอะไรกันแน่เราต้องฝึกฝน ทำอะไรกันแน่เพราะฉะนั้นการยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของรูปแบบการปฏิบัติประจำวัน มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่นะเป็นความยึดติดแบบ ที่จะก่อให้เกิดอุปาทานก่อให้เกิดตัวตนก่อให้เกิดความรู้สึกว่า นี่ของฉันนี่ตัวฉันนะครับเพราะการยึดมั่นถือมั่นนั้นในช่วงเวลาที่มีความแน่นอนว่าเราจะเดินจงกรมเราจะนั่งสมาธิเป็นช่วงที่จิตนะมีความพร้อมพัฒนาความพร้อมมากขึ้นวันต่อวันนะที่จะให้เข้ามาดูกายเข้ามาดูใจอย่างเดียว ไม่สนใจสิ่งอื่นไม่ได้ไป แกว่งนะว่าเอ้ยฉันอยากจะทำโน่นฉันอยากจะทำนี่แต่มันจะค่อยๆตะล่อมตัวเองเข้าสู่ความ พร้อมโดยไม่มีเงื่อนไขพร้อมโดยไม่มีการเกี่ยงนะว่าถึงเวลาแล้วนี่ช่วงเวลานี้ฉันกำลังจะต้องเข้ามาดูตัวเองฉันกำลังจะต้องเข้ามาดู ลักษณะอาการทางกายลักษณะความไม่เที่ยงลักษณะความไม่ใช่ตัวตนสิ่งที่มันสั่งสมพอกพูนขึ้นไปทุกวันทุกวันคือความเคยชินที่จะ ก่อให้เกิดอำนาจก่อให้เกิดพลังก่อให้เกิดพัฒนาการนะครับสรุปแล้วเป็นเรื่องดีไม่ใช่เรื่องไม่ดีส่วนที่ว่า ตัวรูปแบบการปฏิบัติมันจะทำให้เรายึดติด หรือมีความปล่อยวางแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของจิตลักษณะของการดำเนิน สตินะครับ ลืมบอกไปนิดนึงว่า ผม ปกติผมจะตั้ง status เองนะฮะหลายวันที่ผ่านมามันก็เลยมีความซ้ำซ้อนกับทาง Spreaker ที่เขามาตั้ง status ให้เมื่อ มีการ on air สดนะครับ นั่นเป็นเพราะว่า ช่วง ประมาณเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Spreaker.com เขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างซึ่งทำให้การ on air เนี่ยนะพอ on air แล้วไม่มี status ตั้งขึ้นมาผมก็เลยต้องมาตั้งเองแล้วเพิ่งสังเกตว่าหลายวันที่ผ่านมามันมี status ที่ทาง Spreaker ตั้งให้อยู่แล้วผมก็เลยนะวันนี้ไม่ได้ตั้ง status เองแล้วก็ ช่วงที่ผ่านๆมา ก็ต้องขออภัยหลายๆท่านถ้าหากว่าสับสนนะครับแล้วก็เข้าไปตั้งคำถามใน status ที่ทาง Spreaker.com เขา เซตให้เอาละครับคำถามที่2นะของ น้องพิชาญนะครับ สวัสดีครับพี่ตุลและทุกๆท่านช่วงนี้กลับมานั่งสมาธิเท่าที่เวลาจะอำนวยโดยส่วนมาก รู้สึกพอใจกับสภาวะที่เห็นแต่มีบางครั้งเป็นระยะระยะที่นั่งแล้วมีความรู้สึกตัวที่บางเบาเหมือนจะหลงหลงแต่ก็รู้สึกตัวขึ้นมาได้เป็นระยะ สภาวะตรงนี้เป็นเพราะเรายังขาดอะไรไปหรือเปล่าและจะควรจะปฏิบัติอย่างไร ความพอใจในสภาวะที่เห็นนะก็ เรียกว่า เรามีฉันทะเรามีความพึงพอใจที่จะปฏิบัติที่จะเจริญสตินี่เป็นเรื่องดีนะครับ แต่บางครั้งที่บอกว่า รู้สึกเหมือนตัวบางเบาเหมือนจะหลงหลง นะไอตัวความหลงนี้ ก็คงหมายถึงการที่เราเพลิดเพลินไป ในความรู้สึกหลงนะในความรู้สึกเบาที่น่าหลงแต่ถ้าหากว่านะใน ที่น้องถามมาเนี่ยบอกว่ามีความรู้สึกตัวขึ้นมาได้เป็นระยะอันนี้ก็แสดงว่าไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะหลงไปจริงๆเพราะว่าตัวการระลึกได้ ตัวสติที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังหลงไปในความเบาเรากำลังเพลิดเพลินไปในความสบายแล้วเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าจิตประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ นะ สัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นคือไม่ เข้าไปจดจ่อไม่เข้าไปเพลิดเพลินไม่เข้าไปหลงอยู่กับความสุขความมีนะสภาพเบาของใจของกายที่มันเกิดขึ้นนานนักแล้วตัวสติที่เกิดขึ้นที่มันสะท้อนถึงสัมมาทิฏฐินี้ก็จะค่อยๆตะล่อมจิตให้เข้าสู่การปรุงแต่งในแบบการ มีสติรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆนะครับการที่รู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งจิตมีความตั้งมั่นนี่ตรงนี้มันก็จะเกิดสมาธิในแบบที่ พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้เกิดนะให้พวกเราฝึกแล้วมันเกิดสมาธิแบบนั้นสมาธิแบบนั้นเป็นอย่างไรเป็นสมาธิที่มีความเบาแต่รู้ไม่ใช่เบาแต่หลงนะ การที่เรา เบาเบาอย่างรู้เนี่ยนะเป็นสติในแบบที่พร้อมจะยกขึ้นสู่มรรคผลนะครับถ้าหากว่าดูจากโพชฌงค์นะองค์ธรรมที่ประกอบ ขึ้นเพื่อความตรัสรู้มรรคผลนะครับก็จะต้องมีความเบานะก็คือปัสสัทธิมีปิติมีปัสสัทธิมีความสงบกายสงบใจตัวปัสสัทธิเนี่ยคือตัวความเบานะตัวความสงบกายสงบใจเนี่ยถ้าหากว่าสงบกายสงบใจจริงเนี่ยต้องมีความเบาให้เกิด ความรู้สึกถึงนะอารมณ์ที่มันไม่ไปข้องเกี่ยวอารมณ์ที่ไม่ไปพัวพันอยู่กับสิ่งหนักสิ่งหนักคืออะไรก็คืออุปทานทั้งปวงอุปทานในสิ่งที่นะเรานึกว่าเป็นของเรานึกว่าเกี่ยวข้องกับเรานึกว่าเป็นตัวของเราเนี่ยตัวนี้หนักทั้งสิ้นแต่ถ้าหากว่าไม่มีความรู้สึกยึดอยู่เนี่ยตัวนี้ความเบามันก็จะปรากฏขึ้นแทนความหนัก และความเบาที่ มีสติประกอบด้วยสมาธิประกอบด้วยความเป็นกลางอุเบกขานะครับตัวนี้แหละที่มันจะถอนออกจากไอ้ความยึดมั่นถือมั่นจริงๆถ้าหากว่าเรานั่งสมาธิไปแล้วมีความรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เรื่อยๆว่าในขณะนี้มีความเบาในขณะนี้กำลังเผลอไปใน ความ รู้สึกเป็นสุขความรู้สึกว่าเบานะมีความเพลิดเพลินเห็นความเพลิดเพลินนั้นก็เรียกว่านะเป็นตัวสติ ที่จะนำไปสู่สมาธินะที่เป็นกลางที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นความเพลิดเพลินนะถ้า เราดูจากสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ลอง วัดผลเป็นภาพรวมในระยะยาวนะครับว่าไอ้สติที่มันเกิดขึ้นแล้วสามารถเตือนตัวเองได้แบบนี้มันเกิดขึ้น ถี่แค่ไหนเกิดขึ้นบ่อยๆได้หรือเปล่าถ้าหากว่าเกิดขึ้นเป็นประจำนี่ตัวนี้ก็วัดได้ว่าตัวสติตัวสมาธิของเรา เริ่มเข้าเขาแล้วนะครับเริ่มที่จะมีความแน่นอนเริ่มที่จะมีความสม่ำเสมอแต่ถ้าหากว่าความเพลิดเพลินนี้เกิดขึ้นแล้วบางครั้งเราก็หลงไปยาว กว่าที่จะรู้สึกตัวได้อันนี้ก็ต้องบอกตัวเองว่าองค์ธรรมที่จะประกอบให้ พร้อมตรัสรู้ธรรมพร้อมที่จะบรรลุธรรมได้เนี่ยนะมันยังย่อหย่อนไปในเรื่องของสตินะครับก็ดูเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันอย่าไปมองว่าเอ๊ะเราทำอะไรขาดไปหรือเปล่าทุกคนนะทำขาดไปหมดแหละนะมันมีความขาดที่จะ ทำโพชฌงค์ให้บริบูรณ์นะเราเจริญสติกันก็เพื่อทำโพชฌงค์ให้บริบูรณ์นั่นเองนะครับ เราทำไปเรื่อยๆความต่อเนื่องนั่นแหละคือความก้าวหน้าความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นก็คือการสั่งสมกำลังนะสั่งสมความพร้อมที่จะให้จิตมีความบริบูรณ์มากพอนะครับ คำถาม ต่อมานะครับ ของคุณอภิสิทธิ์นะ สวัสดีครับอยากสอบถามว่าการที่เมืองนอกมักนิยมนำเศียรพระพุทธรูปมาจัดสวนหรือพระพุทธรูปจัดวางในห้องน้ำในสวนวางที่ต่ำแบบนี้จะบาปไหม ในการรับรู้ของเขานะก็มองเรื่องของศาสนาทางตะวันออกเป็น ธรรมเนียมโบราณหรือว่าความเชื่อหรือว่า จิตวิทยาของคนรุ่นก่อนๆนะในสมัยดึกดำบรรพ์ในสมัยที่ยังไม่เจริญก้าวหน้านะเขาจะไม่มีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีความรู้สึกสัมผัสเกี่ยวกับความ น่าเลื่อมใสหรือว่าแสงสว่างที่มาจากสัญลักษณ์ทางธรรมนะครับ ดังนั้นโดยจิตของพวกเขาก็จะมอง เศียรพระหรือว่าพระพุทธรูปพระปฏิมาเนี่ยเป็นแค่เครื่องประดับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ กรรมก็เลยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่คิดจะไปลบหลู่หรือว่าคิดจะไปทำลายล้างหรือเหยียบย่ำความเชื่อของคนอื่นอันนั้นอาจจะไม่ถึงขั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม สัญลักษณ์ทางธรรมสัญลักษณ์อันสูงส่งนะอย่างไรก็มีความสูงส่ง ถ้าเราไปเหยียบย่ำถ้าเราเอามาไว้ในห้องน้ำนะเหมือนกับ เราเอาศาสดาของศาสนาอื่นมาเหยียบย่ำเนี่ยคือบางคนคิดว่าไม่บาปเพราะว่า รู้สึกว่านั่นไม่ใช่ อริยบุคคลนั่นไม่ใช่ผู้มีความสูงส่งทางธรรมเหมือนกับคนในพุทธศาสนานะแต่อันนั้นเข้าใจผิดแล้วนะคือการที่ บุคคลไม่ว่าใครก็ตามนะแค่มีศีลมีสัตย์แค่มีความเมตตาแค่มีความสว่างอันเกิดจากบุญกุศลที่สั่งสมไม่มากนะเราเอามาเหยียบย่ำเอามากดหัวเล่นเอามาล้อเลียนเอามาทำ อะไรที่มัน ส่อไปในทางดูถูกส่อไปในทางที่นะที่จะให้ มีความต่ำต้อยเนี่ยผลกรรมย่อมเกิดขึ้นแน่นอน คือณที่ที่กรรมผลิตผลก็จะเป็นผู้ที่ต่ำต้อยถูกกด นะถูกบีบถูก นะรังแกถูกทำให้เสียศักดิ์ศรีไม่มีหน้าไม่มีตาหรือว่า ตกต่ำ อย่างรุนแรงอะไรแบบนั้นนะ หลักการเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ง่ายๆเลย ถ้านับถือสิ่งที่เลิศบุคคลอันเป็นที่น่านับถือนะก็จะ ได้ผล เป็นความเลิศเป็นความน่านับถือเช่นกันนะครับถ้าในทางตรงกันข้ามเราเอาบุคคลที่น่านับถือมาเหยียบย่ำแน่นอนผลที่เกิดขึ้นก็ต้องถูกเราก็ต้องถูกเหยียบย่ำในวันหนึ่งเช่นกันทีนี้รูปแบบหรือว่าดีกรีของการถูกเหยียบย่ำจะรุนแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะที่ทำนะอย่างเอา พระพุทธรูปมาวางเป็นตุ๊กตาประดับหน้าประตูบ้านนะอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเอาไปไว้ในห้องน้ำเนี่ยแค่สถานที่ต่างกันเนี่ย นะฮะมันผลมันออกมาเนี่ยก็จะมีความเน่าเหม็นแตกต่างกันแล้วมีความตกต่ำต้อยต่ำต่างกันแล้วแล้วก็จะ มีความน่ารังเกียจแค่ไหนผลออกมาเนี่ยนะก็ขึ้นอยู่กับการที่ เอาจิตเอาใจเนี่ยไปมองนะครับอย่างถ้า อย่างบางคนเนี่ยคือ เหมือนกับ เห็นพระพุทธรูปเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาเนี่ยนะแล้วก็เอาไปทำอะไรที่น่าเกลียดมากๆเนี่ยก็ คือบางคนเอาไป ห้อยไว้นะตาม ผนังเหมือนกับ นะจะให้คล้ายๆแบบ อะไรอ่ะเป็นเครื่องประดับฝาผนัง ที่ยื่นออกมาอะไรแบบเนี้ยนะที่คล้ายๆกับเขาสัตว์เขาอะไรแบบนั้นเนี่ย มัน ยิ่งภาพที่ออกมาเนี่ยดู ไม่ น่ามองหรือว่าก่อให้เกิดความรู้สึก ดูถูก สัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะเวลากรรมผลิตผลก็จะโดนดูถูกหรือว่ามีลักษณะที่น่าเกลียดนะสัมพันธ์กันกับกรรมที่ก่อนะครับ ก็เอาเป็นว่า นะอย่างที่พระพุทธเจ้าเมื่อ นับถือสิ่งที่เลิศนะบุคคลที่เลิศย่อมได้ความเลิศนะผลย่อมเป็น ผู้มีความเลิศแต่ถ้าหากว่าเอาบุคคลที่เลิศมาเหยียบย่ำก็แน่นอนครับมันสวิงกลับไปอีกข้างหนึ่งนะ ไม่ใช่ แค่ตัวศรัทธาเนี่ยก็เป็นกรรมแล้วนะศรัทธา ตั้งไว้อย่างไรมีลักษณะของการ นับถือบูชาสิ่งที่ศรัทธาอย่างไรนะผลก็ออกมาแบบนั้นเช่นกัน คำถามของ คุณธำรงศักดิ์นะครับช่วงหลังๆมานี้นั่งสมาธิแล้วสติวูบๆไป เหมือนหลับเป็นช่วงๆคือรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง ก่อนนี้จะฟุ้งซ่านมากแต่มีสติ รู้สึกตัวดีนะหลังๆฟุ้งซ่านน้อยลงแต่เหมือนจะหลับเป็นช่วงๆตลอดจะแก้อย่างไรดี การที่เรา ทำสมาธิแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะเป็นฆราวาสแล้วก็ต้องมีงานมีการทำทั้งวันนะมันมีความเหน็ดเหนื่อยมันมีความอ่อนเพลียมาอยู่แล้วเนี่ย ต้องเข้าใจ นะว่ากว่าสมาธิจะเป็นเครื่องพักเป็นเครื่องชาร์จแบต นะคือแทนที่เราจะมานั่งสมาธิแล้วเหนื่อยอ่อน เปลี่ยนเป็นกระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีความอยู่ตัวต้องมีความอิ่มตัวต้องมีอาการที่กายกับจิตเนี่ยทำงานประสานกันตกผลึกพอสมควรนะ เหมือนกับ ความแน่นอนของเครื่องจักรเครื่องกลที่นะถูก เพิ่มกำลังเสริมกำลังแล้วก็ถูกตกแต่งดัดแปลงให้นะมีความสามารถจะทำงานได้ตลอดเวลานะ ตอนแรกๆเนี่ยกายกับจิตจะเหมือนกับเข้ากันไม่ค่อยได้ยังจูนกันไม่ติดไม่สามารถจะประสานกันนะถ้าหากว่ามีอาการทางกายมากเกินไปหนักเกินไปจิตจะเหนื่อยจิตจะมีความฟุ้งซ่านหรือถ้าหากว่าจิตมีอาการเพ่งไปนิดนึงกายก็จะมีความเกร็งนะ ช่วงแรกๆที่นั่งสมาธิจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดแล้วถ้าหากว่า ยังไม่มีความต่อเนื่องคือ กายกับใจเนี่ยนะมันยังไม่ประสานกลมกลืนกันจนกระทั่งว่ามี ความสงบระงับได้ทั้งกายทั้งใจ พร้อมๆกันเนี่ยนะก็จะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งภาคใดภาคหนึ่งที่ทำงานเกินอีกภาคหนึ่งเสมอ อย่างบางทีเนี่ยใจไม่มีอะไรแล้วมันพักแล้วแต่กายเนี่ยทำงานหนักเกินไปหรือว่าสะสมความอ่อนเพลียมามากเกินไปนะ นี่เป็นความไม่พอดีก็ทำให้เกิดความ ล้มเหลวทางกายแม้ว่าจะมี ความสำเร็จทางใจแต่ว่าร่างกายก็ไม่เอาด้วย หรือบางทีร่างกายกำลังสดชื่นอยู่กระชุ่มกระชวยอยู่แต่จิตมันดันฟุ้งซ่านนะพอร่างกายแข็งแรงเนี่ยกิเลสมักจะเอาก่อนนะเอาตัวไปก่อน เอาไปคิดโน่นเอาไปคิดนี่เอาไป นะอยู่ในอนาคตบ้างเอาไปอยู่ในอดีตบ้าง อย่างนี้จิตใจก็เรียกว่านะ จะเป็นตัวล้มเหลวส่วนร่างกายเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยังอยู่ตัวก็ไม่มีประโยชน์เพราะใจไปซะแล้ว ถ้าจะลองสังเกตดูอย่างนี้ว่าวันไหนทั้งกายทั้งใจนะไม่เอาอะไรด้วยกันทั้งคู่ ตรงนี้แหละมันจะจูนเข้าด้วยกันทำงานประสานกันเป็นความสงบเป็นความเบาเป็นความระงับความกระสับกระส่ายได้ทั้งคู่นะเราก็มองไปว่านี่เป็นภาวะที่กำลังแสดงความไม่เที่ยงแสดงความไม่แน่นอนนะบางครั้งมันก็ work บางครั้งก็ไม่ work นี่ถ้าเรา ดูอย่างนี้นะมันก็จะไม่เสียเที่ยวไม่เสียประโยชน์เปล่าถึงแม้ว่าจะง่วงจะซึมจะไม่รู้ตัวไปบ้างนะแต่เราก็ได้เห็นสภาวะการทำงานประสานกันหรือว่าไม่กลมกลืนกันระหว่างกายกับใจอยู่ดีนะการที่เราได้เห็นความจริงบ่อยๆมันมีประโยชน์ ถึงแม้ว่า สิ่งที่เราเห็นภาวะที่เราเห็นจะเป็นภาวะที่ไม่ค่อยดีนักเป็นภาวะง่วงเหงาซึมเศร้าเป็นภาวะที่ หลับเป็นวูบๆนะไอ้หลับเป็นวูบๆนะถ้าเราเห็นบ่อยๆมันกลายเป็นสติอย่างใหญ่ขึ้นมาได้นะ ในรอบการทำสมาธิเดียวกันเนี่ย มันบางทีมันมี 2-3 วูบที่เดี๋ยวก็โงกเดี๋ยวก็โงกเนี่ยร่างกายมันจะไปแล้วล้ำไปข้างหน้านะจิตเนี่ยยังอยากจะตั้งตรงอยู่ยังอยากจะทรงอยู่กับไอ้ภาวะความสว่างความเบาแต่ร่างกายมันล้ำไปแล้วเนี่ยเราเห็นบ่อยๆจนกระทั่งนะ ไอ้ภาวะของร่างกายที่มันทำท่าเหมือนจะถลำไปเนี่ยนะมันแสดงความไม่เที่ยงให้เราเห็นมันถลำได้มันก็ดึงตัวกลับมาใหม่ได้นะโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนะแค่เอาแค่เรา รู้สึกถึงอาการถลำไปเนี่ยมันจะดึงกลับขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้อง ไป สั่งมันไปบีบบังคับมันแล้วเห็นแบบนั้น 2-3 รอบเนี่ยมันจะกลายเป็น ความเสมอกันระหว่างร่างกายกับจิตใจคือจิตใจเนี่ยมันนิ่งดีแล้วมันมีความเบาแล้วร่างกายเพิ่งตามมาทันหลังจากที่ถูกรู้ว่ามีอาการถลำไปข้างหน้ามีอาการจะโงกไปข้างหน้า 2-3 ครั้งนี่เป็นตัวอย่างของการที่สตินะเราได้สังเกตเราได้เห็นความไม่เสมอกันระหว่างร่างกายกับจิตใจในที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นตัวจูนให้ร่างกายกับจิตใจเนี่ยมาสนิทกันมากลมกลืนกันได้พูดง่ายๆว่าที่ร่างกายกับจิตใจนะมันจะ จูนตรงกันเข้าหาความสงบเข้าหาความเบาเข้าหาความเป็นสมาธิเนี่ยตัวของสติเนี่ยต้องมาเป็นที่หนึ่งนะตัวสติจะเกิดขึ้นได้จำไว้ว่าไม่ใช่ด้วยความอยากไม่ใช่ด้วยอาการถามตัวเองว่าทำอย่างไรฉันจึงจะนั่งสมาธิโดยไม่ง่วงนะแต่ปล่อยให้มันง่วงแล้วเราดูเรารู้ คือต้องยอมรับตามจริงยังไงยังไงมันก็ต้องง่วงวันยังค่ำถึงแม้ว่าจะใช้อุบายวิธีหรือว่าจะไปพยายามบังคับมันอย่างไรก็ตามทีนี้ถ้าเราปล่อยให้มันง่วงแล้วเห็นตามจริงว่ามันง่วงอาการง่วงเป็นอย่างไรนะมันมีอาการซึมมันมีอาการกดมันมีอาการบีบมันมีอาการเหมือนจะไม่รู้สึกตัวเบลอๆเหมือนกับคนใกล้จะสลบเนี่ยนะแล้วเห็นอาการเหล่านั้นว่ามันแสดงความไม่เที่ยงได้ นี่ตัวสติตัวนี้แหละที่จะจูนจิตกับกายให้เข้ากันในที่สุดเอาละครับคืนนี้คงต้องล่ำลากันที่ตรงนี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็ขอให้เจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านนะครับ